แดดไม่ห่วย
ไอเสือ เสือ เออหันมามองกล้องด้วย เอ็กหนึ่ง เจ้า เสือ เสือ มองกล้อง มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
เหนียวเค็ม เตาของเขา สนุก
ผู้ยาวยกปลาได้บานเลยเหรอ
ข้างนอก ลืมปลาไป เมื่อวานซื้อไปห้าโลไปเมื่อวาน ปลานั้นสิบโล
ไม่เอาปลาไหนที่หน้าบ้านปลา
แล้ว ฟัง
ปลามัน
ปลา
เอ๊ะเอ๊ะ ที่เราไม่ใส่เสียงเพลงก็เพราะว่า เราอยากให้มันเป็นเสียงธรรมชาติมากกว่านะคะ อันนี้ทุกคนดูนะคะ อันนี้คลองหลังบ้านเรา ถ้าเพื่อนเรามาดูก็เราอยู่ซอยร้อยห้านะ เรามีบ้านสองหลัง อยู่ที่คลองด่านกับอยู่ที่ ซอยร้อยห้า หรือถ้าใครอยากมาหาเรา แต่เป็นจังหวัดอื่นนะ ก็ซอยร้อยห้า นั่นน่ะซอยร้อยห้า นั่นแหละที่มีเขียนว่าซอยร้อยห้ามันจะมีป้ายอ่ะ แล้วมันจะมีเพิงศาลา ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปวาดให้ดูที่หลังนะคะ ไปไปหาแมวตัวการกัน
มันไม่เค็มอ่ะ กินตอนร้อนอ่ะ
เออ ลิ้นมันไม่ดีแล้วอ่ะ มันพิจิกอ่ะ เจี๋ยตรงนี้ทำกับข้าวไม่ ไม่ได้อร่อย
เอ้ย
ก่อนทำอร่อยนะเวลาเขาไปช่วยทำงานบวชงานแต่งงานศพอะไรเงี้ย
ไปไหน ไปไหน <laughs>
งานศพอะ
เสือไปไหน
แม่ตีก็จะเป็นแม่บ้านแม่ละ
ไปไหน
คือที่เขาทำกับข้าว จืดก็จืดเลย
ไม่อยากมองกล้องครับ อ่ะ เอากล้องหลบหน้าหน่อย
ที่ใหญ่มันไม่มีเลยใส่ต้นหอม
ดูแอบโดนฉายดิอายอาย อมอายอ่ะ เอากล้องหลบเอ้ย ไอแมวตัวกัน
มันหวานเค็ม
สองคนกำลังนั่งกินข้าว
อืม ชิมไม่รู้เรื่อง
กลายเป็นเชื่อม
นี่ไอแมวตัวการ
หวานเค็มอ่ะ หวานนำแล้วเค็มตาม
สองคนกัน